ฟอร์จูนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชม
วันนี้จะพาคุณผู้ชมดูต้นทุเรียน ดูต้นทุเรียนใช่ไหมครับ
ดูต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนหน้าฝน ดูคุณตาเขาเหลากิ่ง เหลากิ่งเพื่อจะให้กิ่งทุเรียนนี้ใหญ่เนาะ ใหญ่ เพื่อจะได้รองรับลูกของเขาได้เนี่ยค่ะ คุณตาเริ่มเหลากิ่งละ แล้วก็ตัดยอดแล้วค่ะ ตัดยอดทุเรียนละ
ตาครับ
ครับผม
นี่ไง
ครับ อันนั้นต้นขนุน อันนี้คือทุเรียนก้านยาวค่ะ คุณตาเริ่มจะให้ปุ๋ยแล้วก็เหลากิ่ง เหลากิ่งของเขาคือตัดกิ่งเล็กๆออกใต้ท้องกิ่ง กิ่งใหญ่นะคะ เพื่อให้กิ่งของเขาแข็งแรง เวลาเขาติดลูกจะได้รับน้ำหนักลูกได้เนาะ มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เตรียมเหลากิ่งละนะคะ ต้นเล็กๆก็ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ต้นเล็ก ต้นประมาณนี้ก็เริ่มเหลากิ่งละเนี่ยค่ะ กิ่งแบบนี้ก็มาตัดออกเนาะเนี่ยค่ะ ตัดออกเอาไว้แต่กิ่งใหญ่ๆแบบนี้ กิ่งแบบนี้เนาะ เราก็จะเลือกกิ่งไว้ นี่เดี๋ยวพ่อบ้านก็จะมาตัดค่ะ เขาก็ตัดเรื่อยๆ ตัดแต่งเหลากิ่งไปเรื่อยๆค่ะ ทุเรียน ไปดูต้นอื่นกันค่ะ มาดูมูซานคิงต้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาทดลองปลูกดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เราก็ดูแลไปเรื่อยๆเนาะ มูซันคิงนี่2 ปีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ลำต้นสีดำ คือค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ ซื้อมา2ต้น เดี๋ยวไปดูต้นนั้นกันค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นนึงมูซันคิงค่ะ เนี่ยค่ะ พ่อบ้านก็เริ่มเหลากิ่งละ เหลากิ่งเล็กๆออก เอาไว้แต่กิ่งใหญ่ กิ่งประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดยอดแล้วเนี่ยค่ะ ตัดยอดแล้วเพื่อให้ลำต้นใหญ่ค่ะ มูซานคิงค่ะ เนี่ยค่ะ มูซานคิง2 ปีประมาณนี้ละ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อค่ะ ต้นนี้ก็สวยค่ะ ต้นนี้ก็สวย แต่ต้นเล็กกว่าเพื่อนนะคะ พ่อบ้านก็เริ่มมาดูแลตัดหญ้า นี่ค่ะ กิ่งที่เขาตัดทิ้งค่ะ ส่วนมากเราก็จะปลูกทุเรียนหมอนทองนี่แหละค่ะ ก็อย่างอื่นมาปลูกก็มีก้านยาวกับ มูซันคิงไม่กี่ต้น ก้านยาว1ต้นมูซันคิง2ต้น นะคะ ต้นนี้ก็สวย แถวเนี่ยเราก็ปลูกเป็นแถวปลูก แถวละ5ต้นแต่เขาตายเนาะเขาตายก็ ที่ต้นที่เหลือก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่สวยงาม สวย เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็ปลูกหมดแล้วค่ะปลูกเป็นแถวตายเขาตายตายเพราะอะไรช่วงหน้าแล้งมันแล้งมากเนาะ แล้งมากไม่ได้มาดูแล ขาดน้ำก็ตายอันนี้ตัดยอดละ เนี่ยค่ะ ติดเขาเห็นไหมคะ เขาป่าไม้เบญจพรรณป่าเบญจพรรณเนี่ยค่ะอันนี้ซื้อมาปลูกใหม่ ได้ทรงพุ่มประมาณนี้ละเนี่ยค่ะดูแลไปก็จะงาม จะงามสวยงามค่ะนะคะ พ่อบ้านเข้ามาดูแล เนี่ยค่ะอย่างเป็นแถวแบบนี้เราปลูกหมดเลย5ต้นแต่ก็ เหลือต้นเดียว จะพาไปดูต้นนี้ ที่ซื้อมาปลูกแซมมันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ นะคะคุณผู้ชม เราซื้อมาปลูกใหม่ปลูกแซมเนี่ยค่ะ ต้นเล็กแบบนี้ เนี่ยค่ะการปลูกทุเรียนเขาก็จะปลูกเอาลงไปข้างล่างครึ่งนึงเนาะปล่อยไอ้ ดินที่ เรามากับร้านเขามันจะมีดินถึงนี่ แล้วก็ลงปลูกไปครึ่งนึงเนี่ยรากฝอยอยู่เงี้ย มันก็ขาดน้ำเนาะถ้ามันมีน้ำมันก็ ดีมันเย็นมันเปียกมันชุ่มชื้นก็ดีนี่บางทีมันแล้งมันแห้ง เราไม่ได้มาดูแลขาดน้ำก็ตาย เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เราซื้อมาปลูกใหม่เนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าเราเห็นฝั่งนู้นเขางามละ เขารอดตายละ เนี่ยค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็ สวยค่ะ แต่กิ่งได้ดีแล้วก็ราก เดินดีได้กินสารอาหารดีใบก็สวยแต่กิ่งสาขาให้เราดี ต้นไม้ที่เขาสวยก็คือ เขา รากเขาเดินดีเนาะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ซื้อมาปลูกใหม่เนาะปลูก ปีนี้ปีที่สอง ปีที่สอง ปีที่สองหรือปีที่สามนะลืมไปแล้วค่ะคุณผู้ชม คาดเคลื่อน ความจำคาดเคลื่อน อุ้ยมาดูต้นนี้สวยมากเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้โอ้ยสวยมากเนี่ยค่ะ โหสงสัยยอดเขาหักเขาถึงแตกสกัดเนาะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะต้นนี้ เห็นไหม พ่อบ้าน ปลูกตะไคร้ไว้ตรงนี้แกก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเลยคือตัด ไม่ให้เขาดูดสารอาหารจากทุเรียนเนาะนะคะ ตัดให้เขาโล่งเขาโปร่ง ค่ะ ลักษณะแบบนี้ดีค่ะคุณผู้ชมดี ปลูกเป็นแถวค่ะ นะคะ ฝั่งนี้ปลูกเป็นแถวก็รู้สึกว่า จะขึ้นเกือบทุกต้น เพราะว่าเราเริ่มมาใส่ใจละเริ่มมาดูแลเริ่มมาใส่ใจจากการ ปลูกทุเรียนนี่แหละปลูกทีแรก ไม่ใส่ใจไม่ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่ก็ตายเนาะเนี่ยค่ะ โอ้ยต้นสวยถ้าสกัดนี่จะกิ่งจะสวยมากเลย ยังไม่ได้ตัดยอดเนาะ เนี่ยค่ะ สองแถวนี่ขึ้นหมดเลย แถวข้างล่างนี่มันแฉะหรือยังไงก็ไม่รู้ ตายไปเยอะเลยเนี่ยค่ะ ต้นนี้สวย อุ้ยเห็นแล้วชื่นใจค่ะ นะคะ สวยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ลักษณะนี้ก็ ดีแล้วค่ะนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ก็คือสวยค่ะเนี่ยค่ะแตกกิ่งออกมาแบบนี้สวยค่ะลักษณะสวย เนี่ยค่ะยังไม่ได้ตัดยอดเนาะยังไม่ได้ ตัดยอดยังไม่ได้สกัดยอดนะคะ พาชม ทุเรียนหน้าฝนค่ะ ช่วงหน้าฝนเนาะ ฝนก็เริ่มตกชุกแล้วค่ะตกชุกตกแรงมากค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นนี้กัน เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็คือสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์ พ่อบ้านก็ เดินมาแกก็เหลากิ่ง เนี่ยค่ะ เหลากิ่งเล็กๆแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ ตัด เพื่อให้กิ่งเนี่ยใหญ่นะคะ แกสกัดยอดเนาะก็แตก ยอดขึ้นมาอีกเป็น3ยอดค่ะเนี่ยค่ะ เราตัดยอดเพื่อให้ลำต้น ใหญ่ค่ะแข็งแรงค่ะเนี่ยค่ะ ต้นนี้ลักษณะสมบูรณ์ค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะสมบูรณ์ ลักษณะดี ค่อนข้างโปร่งค่ะ แล้วก็ พ่อบ้านทำเป็นคันเนาะเป็นคันแบบเป็นแปลง ระบายน้ำดีค่ะ ตรงนี้ระบายน้ำดี วันนี้พาชมทุเรียนค่ะ ทุเรียนหน้าฝน เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ลักษณะดีเหมือนกัน นะคะ พ่อบ้านบอกว่าปีนี้เอาจริงละดูแลทุเรียนก่อน <laughs> ทุกปีเราก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างเนาะไม่ได้ใส่ใจไม่ค่อยได้ดูแล เนี่ยพอโตแบบนี้มันจะได้ผลผลิตละ เราก็ดูแลเอาใจใส่ การที่ดูแลทุเรียนนี่ก็เข้าไปดูที่ช่องของคุณรณฤทธิ์อ้นทองค่ะ เขาจะแนะนำทุกอย่างเลย แนะนำสอนทุกอย่าง เนี่ยค่ะ การตัดยอดการเหลากิ่ง ให้ปุ๋ยให้ยาแบบไหน เข้าไปดูได้เลยนะคะ ช่องของคุณรณฤทธิ์อ้นทองเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นนี้ยิ่งสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้สวยมาก แล้วก็ปลูกเป็นแถวนี่แหละค่ะปลูกเป็นแถวแหละแต่ว่าเขาตายเนาะเขาตายต้นที่เหลือก็สวยแบบนี้ค่ะนะคะ ลักษณะดีนะคะ สกัดยอดก็ลำต้นใหญ่ สกัดยอดแล้วลำต้นใหญ่เหลากิ่งกิ่งไหนเล็กตัดทิ้งเอาไว้แต่กิ่งใหญ่เพื่อจะให้กิ่งใหญ่กิ่งมันใหญ่ เพื่อจะได้รองรับลูกได้ดี ประมาณนี้ นะคะ ลักษณะดี ได้รับแสงดีลมพัดโกรกโปร่ง นะคะ จากต้นนี้ไปต้นนู้น ระยะก็ยังไม่ห่างนะคะเนี่ยยังทีอยู่ เมื่อเขาโตขึ้นมากิ่งก้านสาขานี่ติดกันเลยค่ะนู่นต้นนู้นกับต้นนี้ ตายบ้างรอดบ้างแต่ ที่เขาตายเนาะแล้วก็ระยะห่างเนี่ย พอโตขึ้นอาจจะพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ใบสวยมากเนี่ยค่ะ กิ่งสวยเหมือนกัน กิ่งสวยเหมือนกัน ก็รอบล้อมด้วยเขาเล็กๆเนาะต้นไม้ เนี่ยค่ะ อุณหภูมิก็คงจะพอได้ นะคะคุณผู้ชม ใบสวย วันนี้ก็พาชมต้นทุเรียนค่ะว่าต้นทุเรียนหน้าฝน จะแตกใบดีไหม งามไหมค่ะ พาชมต้นทุเรียนเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามารับชมค่ะ แวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ